ช่วงนี้กระแสของ Solo Leveling มาแรงเกินไปและมาแรงมากๆ จนมี map นี้ผุดขึ้นมา Dungeon Leveling ก็คือไม่มีอะไรมากหรอก ผมแค่อยากเข้ามาเล่น แล้วเราก็จะไปลงดันกัน โอเคป่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นเราไปกันเลย กับดันแรก Orcland แล้วก็มี Easy Normal Hard แล้วจริงๆผมควรจะลง Hard ด้วย ผมควรจะลง Hard ด้วยซ้ำเพราะผมมีความเก่งเป็นอย่างมาก อย่างสูง อย่างต่ำ อย่างเตี้ย skip เลย ผมก็มากับธนูคู่ใจ ซ่อ นี่ไง ไปเลยเพื่อน ไม่กูไม่มีเพื่อน ไหนลอง skill หนึ่ง โอ้ย เท่ไอ้เพื่อนนายระยะไกลเหมือนเราวะเพื่อน แต่นายสู้เราไม่ได้หรอก ไม่กลัวมันสู้กูได้ เอ้ย มาสู้กันแบบแมนๆดิวะ ไม่ เอาใหม่ นักธนูคนนั้นเขาไม่สมควรที่จะเก่งกว่าผม ผมต่างหากที่ต้องเก่งกว่าเขา หรือจริงๆแล้วกูไม่แม่น โอเคเรามาแบบ มุมมองของบุคคลที่หนึ่ง แล้วมันมาตอนไหน ว่าเราควรที่จะเอาตัวนี้ก่อน เป็นตัวแรก เป็นไปไม่ได้ ผมกากกว่าเขาไม่ได้ แค่เริ่มมากูก็กระจอกแล้ว แล้วอย่างนี้กูจะเอาอะไรไปสู้คนอื่น ไม่พี่ได้โปรดอย่าเพิ่ง กูตายไป3รอบแล้ว3รอบแล้วนะเตง เอาใหม่คนเราผิดพลาดกันได้ เข้ามา ปึ๊บ แล้วมันหิว มันหิว ดูมันหิว โอ้ my god นี่กูเลือกสายอะไรของกูมาวะเนี่ย สายระยะไกล ว โคตรกระจอก skill หนึ่ง skill หนึ่งพี่ เป็นยังไงเรา นักเวทเหรอมึงอ่ะนักเวท ฮิว คือมึงฮิว เฮ้ย มันจะโกงเกินไปแล้วนะ โอเคเราต้องกินน้ำยา มาเลยเพื่อน กลับมาแก้มือ เร็วๆเพื่อน skill เรียบร้อยโอ้โห โอ้กว่าจะผ่าน ตรงนี้ฮิวเลือดได้ โอ้ดีดีดี แล้ว ถ้าเราตายของที่เราได้จากการลงดันคือมัน ก็ไม่มีอะไร งั้นเราก็ไปกันต่อเลยทุกคน มา เฮ้ย assassin นี่ไง assassin โอ้ damage กูยิง52โอ้พระเจ้า เรามาเปิดกล่องกันทุกคน ได้อะไรมาก็ไม่รู้ โอเคไปกันต่อ ปึ๊บ มา มา ไม่ หยุดก่อน ดู พวกมึงทำ ฮิว แล้วยิง เฮ้ย skill 2เฮ้ย โอเคโอเคโอเค ไม่การ มันไม่แม่นนะทุกคน โอเคแหละกูก็ไม่แม่นเหมือนกัน เอ้า มา skill 2 skill 2 skill 2เลยเพื่อน เพื่อน อย่าโอเค ทางออกอยู่ไหนมีไหมไม่มีหายแล้วกู ไม่มีทางออก หายแล้วทุกคน ไม่นะกูเห็นว่า3เหรียญที่กูอุตส่าห์เก็บมา ด้วยหยาดเหงื่อน้ำตา จะไร้ค่า หายเลย ยิง เรียบร้อย กูตาย เรื่องนี้สอนให้ทุกคนรู้ว่าเลือกสายผิดชีวิตแม่งเปลี่ยน หรือว่ากูกระจอกเอง กูก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ กูจะไม่กลับมาเล่นแบบนี้อีกแล้ว ตลอดชีวิต